วันนี้นะครับก็คือวันศุกร์นะครับที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขยะที่เห็นก็คือขยะ รีไซเคิลนะครับ จาก บ้านนาคาเฟ่นะครับ ได้มอบให้กับชมรมผู้สูงอายุ ในการที่จะนำไปขาย แล้วก็เงินนำเงินไป บริหารในกิจการของชมรมผู้สูงอายุ แล้วก็นำเงินไปช่วยเหลือ ผู้สูงอายุนะครับ หรือผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงต่างๆเนี่ย ทางทางร้านนะครับ ร้านอาหารบ้านนาคาเฟ่ก็ให้มานะครับ ให้มาเราก็จะมี สุ่มไก่ไปวางไว้ให้นะครับ ทาง บ้านนาคาเฟ่ก็ ก็รวบรวมไว้ให้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ทางบ้านนาคาเฟ่เป็นอย่างสูง นอกจากจะขยะ รีไซเคิลแล้วนะครับ ทางบ้านนาคาเฟ่ก็ยังคัดแยกขยะเปียกให้เราด้วยนะครับ เรามี ออมสินขยะสร้างปุ๋ยสร้างสุขนะครับ เอาไปให้นะครับ เป็นถัง สองร้อยลิตรนะครับ แล้วก็ให้เทเศษอาหารทิ้ง ซึ่งบ้านนาคาเฟ่จะมีเศษอาหารวันนึงก็ประมาณเกือบ สิบห้า กิโลนะครับ เศษอาหารที่เป็นขยะเปียกนะครับ แล้วก็เทใส่ถังขยะไว้ ตอนนี้ยังไม่เต็มเลยครับ <laughs> แล้วก็เป็นการคัดแยกขยะสองประเภทเลยครับ คือขยะ เปียกแล้วก็ขยะรีไซเคิล ก็ขอขอบคุณทางผู้จัดการ บ้านนาคาเฟ่ด้วยนะครับ ที่เห็นความสำคัญแล้วก็ มอบทั้งขยะเปียกที่จะเอาไปทำปุ๋ยอัดเม็ด มอบทั้งขยะรีไซเคิลที่จะเอา ไปมอบให้กับชมรมผู้สูงอายุต่อไปนะครับ ในทำการทำกิจกรรม ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง โดยใช้ขยะ โดยนำขยะมาทำประโยชน์ สวัสดีครับ